วันนี้ คุณน่ะจะใช้กฎแรงดึงดูดคุณจะดูดได้หรือดูดไม่ได้อะอยู่ที่ข้อนี้นะ ต่อให้คุณจะเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองแต่สุดท้ายอะคุณจะดูดได้หรือไม่ได้อยู่ที่ข้อนี้นะ อยู่ที่ข้อนี้ ถ้าคุณไม่มีข้อนี้ ทำ ข้อสามข้อสี่ก็ไม่มีประโยชน์ ทำข้อสามข้อสี่ก็ไม่มีประโยชน์ ดูนะคะ มาแล้วจ้าพี่เบิ้ม วันนี้คุณต้องชัดเจนก่อน จะเอาเงินเท่าไหร่ เอาลูกค้ากี่คน เอาเงินเท่าไหร่เอาลูกค้ากี่คน เคยนั่งคำนวณปะ เคยนั่งคำนวณปะเคยนั่งคำนวณแบบละเอียดปะ ถ้าไม่เคยคำนวณแบบละเอียด ครูก็จะบอกข่าวดีว่ามันก็ถูกต้องแล้วที่เราจะไม่ได้ <laughs> และฟังดูโหดร้ายมาก ถ้าเราไม่เคยคำนวณแบบละเอียดมันก็ถูกต้องแล้วถ้าเราจะไม่ได้ <laughs> เฮ้ยคือสิว่าวตรง มันจริงค่ะ อ่ะเหมือนวันนี้การการที่เรามีเป้าหมายชัดเจนเหมือนสิ่งนี้ เหมือนเราสั่งลูกน้องว่า น้อง ไปซื้อ เส้นเล็ก น้ำตก เอาแต่หมูกับลูกชิ้นให้หน่อย คุณว่าคุณจะได้ เส้นเล็กหมูน้ำตกลูกชิ้น มาไหม ได้แน่นอน แต่ถ้าคุณบอกว่าน้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พี่หน่อย เส้นอะไรก็ได้ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ สุดท้ายแล้วคุณจะได้ก๋วยเตี๋ยวอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วสุดท้ายลูกน้องจะซื้ออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่หมวยเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ยากอีก เหมือนกันลูกน้องเปรียบเสมือนจักรวาลอะ ถ้าคุณไม่สามารถบอกจักรวาลได้ว่า จะเอาอะไร เขาก็ไม่รู้จะเสิร์ฟอะไรคุณเขาไม่รู้จะให้อะไรคุณนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะพี่หมวย คุณต้องชัดเจน รายได้เท่าไหร่ รายได้ แหล่งที่มารายได้มาจากไหน ขายกี่ชิ้นถึงจะตอบโจทย์รายได้ที่เราตั้ง เช่นสมมติ ฉันอยากได้หนึ่งแสน ฉันอยากได้หนึ่งแสนใช่ไหม ฉันจะเอาหนึ่งแสน ฉันจะเอาหนึ่งแสน หนึ่งแสนแล้วสมมุติว่าหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นกำไรเท่าไหร่ หนึ่งร้อยขายกี่ชิ้นถึงจะได้หนึ่งแสน คำนวณค่ะ ปึ๊บปึ๊บขายพันชิ้น ได้หนึ่งแสนบาท ขายพันชิ้นต่อเดือน หารสามสิบวัน หารสามสิบวัน ขายวันละกี่ชิ้น ขายวันละประมาณสามสิบสองชิ้น สามสิบสามชิ้นไหม อ่ะสามสิบสี่ชิ้น กลมๆ ขายวันละสามสิบสี่ชิ้นไหม ได้เดือนละแสน อุ้ย ถ้าขายวันละสามสิบสี่ชิ้น คำถามคือ เฮ้ย ถ้าขายวันละสามสิบสี่ชิ้น ลูกค้ามาจากไหนบ้าง ช่องทางไหนบ้าง Facebook ไหม TikTok ไหม ไลน์กลุ่มไหม ออนไลน์ไหม ออฟไลน์ไหม ตอบให้ได้ก่อนจะเอาเดือนละเท่าไหร่ เคยเขียนยัง เคยเขียนแผนยัง เห็นสีแดงข้างล่างไหม วางแผน ก็เท่ากับวางแผนสำเร็จ อยากได้แสนหนึ่งได้ห้าหมื่นก็คุ้ม ก็สำเร็จอยู่ดี แต่ถ้าคุณไม่วางแผน เท่ากับคุณกำลังวางแผนล้มเหลวทันทีค่ะ มีแผนธุรกิจยัง มีแผนยัง แต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง อะไรคือคลิป marketing อะไรคือคลิป selling อยากรับตัวแทน ต้องทำแบบไหน storytelling ไหม storytelling ไหม ขายตัวเองบอกขายของ ถ้าอยากรับตัวแทน ตัวแทนขายโปรอะไร ห้าชิ้น สิบห้าชิ้น กำไรต่อออเดอร์เท่าไหร่ ไม่ขายปลีก ขายเป็นออเดอร์ใหญ่ กำไรต่อออเดอร์เท่าไหร่ แล้ววันหนึ่งต้องมีตัวแทนกี่คน สุดท้ายคือวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง เคยเขียนแผนยัง ต้องโพสอะไรบ้าง แล้วเวลาไลฟ์ต้องไลฟ์ยังไง ถ้าอยากขายปลีกต้องไลฟ์แบบไหนพูดอะไรบ้าง ถ้าอยากขายตัวแทนต้องพูดอะไรบ้างถึงทำให้คนซื้อ ไม่ใช่นึกจะไลฟ์อะไรก็คือไลฟ์ ไม่ว่าเราจะขายอะไรก็คือขายไม่ได้ วางกลยุทธ์ก่อน พูดไลฟ์แบบนี้ขายปลีกได้ พูดไลฟ์แบบนี้ขายตัวแทนได้ โพสต์แบบนี้ขายปลีกได้ โพสต์แบบนี้ได้ตัวแทน โพสต์แบบนี้ได้ลูกค้ารายเล็ก โพสต์แบบนี้ได้ลูกค้ารายใหญ่ โปรโมชั่นคืออะไร ลูกค้าได้อะไร ลูกค้าคุ้มค่าอะไรบ้าง เคยเคลียร์ยัง นั่งเคลียร์ตัวเองก่อนไหมก่อนจะไปเคลียร์ลูกค้า <laughs> เคยนั่งเคลียร์ตัวเองก่อนนะเออกูกูกูเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วกูค่อยไปเคลียร์ลูกค้าบางคนบอกครูขาบางคนนะมีมีเนี่ยแต่แต่ก่อนครูเคยทำ affiliate ใช่ปะ ครูพี่อยากมี member พี่อยากมี user ครูถามว่าเข้าใจได้เข้าใจแผนธุรกิจบริษัทยัง เข้าใจยังบริษัทมีโปรอะไรบ้าง รู้ยังแต่ละโปรต่างกันยังไง ไม่รู้ค่ะถ้าหนูยังไม่รู้หนูจะไปขายให้คนอื่นได้ยังไง เหมือนวันนี้เราอยากจะขาย ไมค์แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าไมค์ใช้งานยังไงเปิดแบบไหนคุณจะขายได้ปะ ขายไม่ได้ แน่นอนวันนี้คุณต้องรู้จักตัวเองก่อน รู้จัก ตัวเองให้จบ คุณถึงจะสามารถสื่อสารให้ลูกค้า รู้จักสินค้าและบริการของคุณได้ กลับมาเคลียร์ตัวเองเป้าหมายคืออะไร สุดท้ายเป้าหมายคืออะไรเสร็จมาจากไหนเงินมาจากไหนช่องทางไหนที่ทำให้เงินหาเรา ขายกี่ชิ้น อะไรบ้าง แล้วแต่ละวันทำอะไรบ้าง ค่อยๆวางแผนย้อนกลับมา แล้วทำตามแผน ทำแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบก็จะได้ผลลัพธ์ห้าสิบแต่ถ้าทำร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยมีโอกาสที่จะถึงร้อยแน่นอน เล่นสุดใส่สุดก่อน ทำไงให้เล่นสุดใส่สุด เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหนอะลองเล่นสุดสักทีหนึ่งสิ บางคนวางแผนดิบดีทำแบบคิดดิบดีแต่ไม่เคยเล่นสุดใส่สุดเลยอะ มาถามหาผลลัพธ์สุดได้อย่างใดก่อน you get บอ จะสั่งอะไรออกไป หาจักรวาลดึงดูดอะไรกลับมาชัดเจนกับตัวเองเคลียร์ให้จบ ครูขาหนูมีหลายเป้า มีหลายเป้าก็ต้องสามารถที่จะชัดเจนและจำเป้าได้ เช่น ครู อยากมีลูกศิษย์ สมมติครูบอกว่าอยากมีลูกศิษย์เรียน private สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะเดือนนี้สามคนครูจำได้ละเห็นไหม อยากมีคนลงเรียนคอร์สนะ ขั้นต่ำวันละหนึ่งคนก็คือขั้นต่ำละ สามพันเก้าร้อย แล้วเดือนหนึ่งก็แสนหนึ่งสบายๆแล้ว แล้ว อยากได้สิ่งนี้โพสสิ่งนี้ไหมทำสิ่งนี้ไหมทำอยากได้คอร์สขายคอร์สไหมทำคลิปขายคอร์สไหม ไลฟ์ขายคอร์สไหม ทำ ถ้าไม่ทำ มันก็ไม่มามันก็ถูกแล้ว โลกนี้โคตรยุติธรรมเลย เคลียร์ไหม อยากได้ลูกค้า อยากได้ลูกค้าโพสหาลูกค้าไหม โพสไหม โพสหาลูกค้าลูกค้าเลยมา กล้าเปิดปากขายกับลูกค้าไหมกล้าเปิดปากขายไหม ครูเนี่ยไปหารุ่นพี่ครูกล้าเปิดปากขายรุ่นพี่ครูซื้อเลยหมื่นห้า พี่หนูช่วยป่ะ หนูช่วยทำคลิปไปป่ะพี่ไปหาลูกค้าไปคุยกับลูกค้าไปพบอย่างเดียวหนูไปอัดคลิปให้คิดคอนเทนต์ให้ตัดต่อให้พี่มีหน้าที่โพสต์พี่อยู่ตรงไหนพี่ก็โพสต์ได้หนูมีเดี๋ยวหนูทำให้ เอาดิ มั่นใจในตัวเองมั่นใจในสินค้าและบริการของตัวเองวิ่งเข้าไปช่วยคนเอาศักยภาพไปแลก ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเลย มีต้นทุนทางใจเวลาตัวเองไม่รู้เรียนเพิ่มเนี่ยเคลียร์ยัง ทำไมครูดึงดูดลูกค้าเยอะ เพราะครูชัดเจนก่อน ว่าครูจะเอาอ่ะ มันจะเอาอะไรอ่ะ เวลาอยู่กับตัวเองกูจะเอาแต่เวลากับลูกอยู่กับลูกค้าฉันจะให้ จักรวาลอ่ะ โคตรยุติธรรมกับเรา คุณแลกพลังงานสิ่งไหนออกไปคุณจะได้สิ่งนั้นกลับเข้ามา เสมอ ใครเคลียร์ข้อที่สอง รู้และหลังจากนี้ต้องไปทำใครเคลียร์พิมพ์เคลียร์ค่ะ เคลียร์ไหม เออว่ะ ขายไม่ได้สักทีเพราะกูไม่เคยทำงานหลังบ้านเรื่องนี้เลยอะไม่เคยตอบตัวเองชัดเจนเลยว่าสรุปแล้วกูต้องขายวันละกี่ชิ้นน่ะ สรุปแล้วแต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง ครูเคยเจอลูกศิษย์บางคนสร้างตัวตนอย่างเดียวมันไม่โพสต์ขายแล้วมันมาถามครูว่าจะทำไมถึงขายไม่ได้หนูโพสต์ขายสิลูก หนูอย่าสร้างตัวตนอย่างเดียวบางคนสร้างตัวตนอย่างเดียวไอ้บางคนโพสต์ขายอย่างเดียวแต่ไม่สร้างตัวตนแล้วก็ถามว่าทำไมขายไม่ได้ก็หนูโพสต์ขายอย่างเดียวแต่มันไม่มีคนรู้จักหนูเลยลูก หนูต้องทำสองอย่างหนูต้องกล้าที่จะ สร้างตัวตนให้มีฐานแฟนเยอะๆและสองหนูต้องขายลูก <laughs> พี่ปุ้มสวัสดีค่ะพี่ปุ้มบอกว่ามาทันข้อสอง แชร์กันไปดูเลยแม่ ครูคะทำไมพี่ไม่มีเงินเก็บเหมือนกับเขาตั้งเป้ามีเงินเก็บยัง <laughs> ทำไมครูทำหน้าอย่างนั้นดิฉันผ่านมาก่อน หาเงินเก่ง เงินเก็บอยู่ไหนวะ อ๋อไม่เคยตั้งเป้ามีเงินเก็บไงตั้งเป้าเที่ยวใช้เงินอย่างเดียวเลยณวันนี้ตั้งเป้ามีเงินเก็บก็ถึงมีเงินเก็บสิ ทำไมไม่ตั้งเป้ามีเงินเก็บจะมีเงินเก็บได้ไง ตั้งเป้าหาเงินกับตั้งเป้าใช้เงินอย่างเดียวเลยอะ ทำไมหนี้ไม่ลดเอาตั้งเป้าใช้หนี้ด้วย เคลียร์ยัง ขอขยายเพิ่มอันหนึ่งได้ปะ ใครคิดว่าวันนี้ตัวเองเป็นคนขายสินค้าแพง พิมพ์มาพิมพ์ บวก สี่มาหน่อย ใครคิดว่าตัวเองเป็นคนขายสินค้าราคาสูงอยู่ พิมพ์บวกสี่มาหน่อย ครูพูดในฐานะที่ครูก็เป็นคนหนึ่งขายสินค้าราคาสูงนะคะ ลูกค้าครูซื้อแพ็คทีเนี่ย ตอนเนี้ย ยอดต่ำๆต่อบิลก็หลักพัน แล้วก็เยอะๆส่วนใหญ่ก็หลักหมื่น ยอดบิลตอนนี้หลักหมื่นส่วนใหญ่ ยอดบิลส่วนใหญ่หลักหมื่น ฟังคีนี้จากครูนะ ใครขายสินค้าแพงฟังนะ ยังไม่ได้ขายอะไรเลยจ้ะ พี่คุณ <laughs> ต้องตัดสินใจขายอ่ะพี่กุล ถ้าเราไม่ขายเงินไม่มา อีกทีนะ ไม่ขายเงินไม่มา อยากได้เงินไหมวันนี้ทำออนไลน์ไปเพื่ออะไร จะเอาตังค์ไม่ใช่หรอ เราเราไม่ขายเราก็ไม่ได้ตังค์ ฟังสิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยุติธรรมมากๆ คุณอยากขายสินค้าราคาเท่าไหร่ได้ เนี่ยเป็นหลักเป็นหลักวิทยาศาสตร์เป็นหลักจิตวิทยาแล้วเป็นธรรมชาติสัจธรรมอ่ะ วันนี้อ่ะ ในในภาษากฎแรงดึงดูดคือ คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควร กลับมาดูตัวเราค่ะ ตอนนี้เราขายสินค้าราคาเท่าไหร่ ตัวเรา มูลค่าตัวเรา ภาพลักษณ์ตัวเรา การโพสต์ ของเรา การผลิตสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเห็นเรา ตัวเราแพงกว่าสินค้ายัง ตัวเรา เท่าหรือแพงกว่าสินค้าที่เราขายยัง ถ้ามันยังไม่เท่า คุณจะไม่มีทางขายดี และถ้าคุณจะไม่มีทาง ทะลุเป้าถ้าคุณไม่อยู่สูง กว่าสินค้าของคุณ ทำไมครู ในวันที่ครูแบบคิดคอร์สราคาหลักร้อยในวันที่ครูแบบไม่กล้าคิดค่าตัวหลักหมื่นต่อวันแต่ก่อนเนี้ย ครูสอนหนึ่งวัน สามพัน เดี๋ยวนี้หนึ่งวันครูใครอยากจะมาเจอครูหนึ่งวันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ใครอยากเรียน full option เต็มแม็ก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย จริงๆหนึ่งวันต้องไป หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วอะ นึกออกปะ เพราะฉะนั้นอะ แต่ก่อนครูไม่กล้าขายหลักหมื่น ห้าหมื่นเก้า อย่าถามไม่กล้าทำป้ายหรอกค่ะ ทำไมตอนนี้กล้าทำป้ายแล้วมีคนโอน กลับไปดูข้อแรก ความรู้ความสามารถผลลัพธ์ เรามี เราเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นในของของเราเราเชื่อมั่นในตัวตนของเราเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำได้ โค้ชน้ำโมสวัสดีค่ะ ทำให้ลูกค้าจ่ายแพ็กเกจ สูงๆทั้งนั้นเลย เราเชื่อไง สวยมากค่ะขอบคุณจ้า ครูอยากขายหลักครูอยากขายราคาสูง คุณเห็นสิ่งที่ครูทำไหมหน้าเพจ ไลฟ์หัวข้อไลฟ์ คุณเห็นเนื้อหาที่ครูเตรียมมาไหม ครูเห็นการแต่งตัวการจัดฉาก คุณเห็นการโพสต์ของครูไหม คุณเห็นสิ่งที่ครูทำ ต่อสื่อ แสดงออกมาไหม คุณต้องแพงกว่าสินค้าให้ได้ คุณออกมานั่งลูกค้าต้องรู้สึกว่าถ้าจะจ่ายคุณมันต้องแพงแน่เลยอ่ะ ใครได้เรียนกับครูโชคดีเนาะ วันนี้เขาเห็นคุณเขาต้องรู้สึกว่าตัวคุณแพงแน่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นการ พูดสิ่งนี้แล้ว ฟังนะ ตัวตนของคุณจะคัดกรองลูกค้าค่ะ ตัวตนคุณจะคัดกรองลูกค้าค่ะ ทำไมครูมีลูกค้าเป็นเจ้าของคลินิกความงาม รายได้เกือบแปดหลักต่อเดือนนะ ทำไมครูมีลูกค้าเป็นคุณหมอทำไมครูมีเป็นโค้ช Certify มาเรียนกับครูเพราะอะไร ครูเนี่ยยังไม่มีใบเซอร์นะตอนเนี้ยณตอนนี้นะ แต่ปีนี้มันจะเป็นปีที่แบบ เราตั้งป้อมแล้ว นึกออกไหม ล่าสุด ตารางเรียนแน่นไม่ไหวแล้ว ตารางเรียนแน่นพอๆกับตารางงานแล้ว แต่ ทำไมครูถึงดึงดูดลูกค้าแบบนั้นได้ ครูเอาตัวเองไปเรียนรู้ก่อน ครูนั่งเรียน เอ็น แอล พี อ่ะ นั่งหาหนังสือ เอ็น แอล พี มาอ่าน อ่านจิตใต้สำนึก ครูศึกษามันก่อน ครูเอาตัวเองไปเป็นคนนั้นก่อนเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นครูไม่สามารถคุยกับลูกศิษย์คุณหมอ ไม่สามารถคุยกับลูกศิษย์ที่เป็นโค้ชได้ แล้วครูสิ่งที่ครูแตกต่างคือครูมีประสบการณ์ ครูเรียนครูอ่านแล้วครูเอาไปใช้เลย แล้วครูเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่า ฉันไม่ได้รู้เล่นๆนะเว้ย ฉันจริงจังนะ <laughs> ฉันไม่เล่น ฉันไม่เคยเล่นกับอะไรเลย ฉันจริงจัง จ่ายเงินเรียนเพื่อเปิดแผนที่นำทางไม่ต้องหลงทางค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะโค้ชนะโมครูวีให้สุดจริงใช่ ทุกความเป็นครูวีพี่เห็นถึงความพรีเมียมของครูวีค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เราอยากขายสินค้าราคาเท่าไหร่อ่ะ เราเป็นคนนั้นก่อน เราใหญ่ก่อน เราเล่นใหญ่ก่อน เราเล่นใหญ่ เราแพงกว่าสินค้า ลูกค้าจะยอมจ่าย ใช้คำว่ายินดีจ่ายดีกว่า แต่วันนี้ถ้าคุณยังคิดว่า ใครจะจ่ายฉันวะ ครูมีลูกศิษย์คนหนึ่ง ครูกล้าพูดว่าเขาเก่งกว่าครูด้วย ถ้ากลับไปเช็คข้อแรก เขามีครบ แต่เขาดันไม่เคยกลับมาคุยกับตัวเองว่า ฉันเก่ง ฉันมีครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามนุษย์มันไม่รู้ว่ามันไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าเราติดอะไร มันไม่มีทางพุ่ง มันไม่มีทางขี่จรวดพุ่งได้เลย แล้วเมื่อเรารู้สึกกับตัวเองแบบไหน คิดกับตัวเองแบบไหน เราจะแสดงออกมาให้ทุกคนเห็น ผ่านโลกภายนอก เคยได้ยินประโยคนี้กันใช่ไหมคะว่าโลกภายในมันจะสะท้อนโลกภายนอกของเรา หรือโลกภายนอกที่เราแสดงมันจะสะท้อนโลกภายในของเรา ถ้าโลกภายนอกเราดูแพงดูพรีเมียม โลกภายในมันสะท้อนตัวตนของเราทันที โลกภายนอกเงินไม่พอใช้มันสะท้อนถึงโลกภายในเกี่ยวกับความคิดทางการเงินทันที ว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเงินมีความเชื่อความคิดที่ไม่ดีกับเงิน ถ้าวันนี้ตัวเราอ่ะดูไม่สวยดูไม่ดีดูไม่แพงเรากำลังสะท้อนโลกภายในให้คนอื่นเห็นว่าเรามีปัญหากับความสัมพันธ์ ของตัวตนภายในของตัวเอง รักตัวเองไม่มากพอ ศรัทธาตัวเองไม่มากพอไม่ได้ให้เกียรติตัวเองมากพอ ถ้าคุณให้เกียรติตัวเองคุณออกนอกบ้านคุณจะสวยจึ้ง คุณจะไม่กล้าออกหน้าสดทุกวันนี้ดิฉันไม่กล้าไปหน้าสดนะคะเพราะว่าไปไหนเดี๋ยวนี้เด็กๆที่รู้จักแบบบางคนคือโทษนะคะ พี่ที่ทำคลิป TikTok ปะคะคุณพระ ฉันจะเอาหน้าสดออกจากบ้านไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> มาไลฟ์สด ต้องสวยเลย คุณสังเกตไหมไลฟ์หลังๆครูวีอ่ะ ครูเป็นแบบนี้ สวัสดีจ้าพี่เบนด้าสุดสวย เพราะมันกำลังสะท้อนโลกภายใน เป้าเราใหญ่เราจะเล่นใหญ่ เราจะทำใหญ่ เราจะไม่เสียใจกับการลงมือทำเราจะไม่เสียใจกับการใช้เวลาแรกในการนั่งทำหัวข้อนั่งทำป้ายสอน เราจะจริงจังเราจะเล่นมันเราจะทำมันเราจะใส่ใจในรายละเอียดกับมัน สอนฟรีทำไมต้องขึ้นป้ายก่อน <laughs> สอนฟรีขึ้นป้ายทำไมก่อน เพราะเราจะทำตัวเองให้แพงกว่าสินค้า เก็ตไหม ไฟลุกไปเลยพี่ปุ้มบอก คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรเท่านั้นจำสิ่งนี้ไว้เลย วันนี้ยอดขายได้เท่านี้แสดงว่าการลงมือทำของคุณมันแค่นั้นจริง คุณถามตัวเองว่าเออทำไมได้แค่นี้วะมีสมมติมีเดือนหนึ่งมีเดือนหนึ่งมีเดือนหนึ่งแบบว่า ทำไมวันเดือนนี้มันได้แค่แสนห้าวะ ไปเช็คการลงมือทำเออเจ้าก็ทำแสนห้านั่นแหละ ผ่านมาเจ็ดสิบสี่วันได้แสนหนึ่งโอ้ยเดือนนี้มันก็ต้องพุ่งแล้วไหมล่ะ เพราะอะไรโหตั้งแต่ต้นเดือนยังไม่ได้หยุดเลยจ้าเลขาข่อยบ่สบายแล้วดิ ลากเลขาไปหาลูกค้าจนเลขาบ่สบายแล้วเด ทำไมดิฉันยังอยู่เพราะดิฉันออกกำลังกาย <laughs> ใครอยากมีพลังชีวิต แล้วอยากจะบ้าพลังแบบครูวีกลับไปเรียนไลฟ์ย้อนหลังนะเพจค่ะ ทำไมพลังอะไร พลังอะไรทำไมผลิตเงินตุบตับตุบตับ ไปต่อข้อที่สามไหม ไปต่อไหม ไปต่อพิมพ์บวกสามจ้ะ เคลียร์นะ เป้าหมายชัดเจนก่อน เป้าหมายชัด แล้ววางแผน แล้วลงมือทำตามแผนที่วางไว้ ทำถึงแม้มันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูบอกเลยครูฟังคนสำเร็จมาเยอะมาก ทุกคนจะบอกว่า ไม่มีใครทำตามแผนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ถ้าไม่วางแผนแม่งหนัก แม่งหนักกว่าวางแผนอีก ขนาดวางแผนอะแม่งยังได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยบางเดือนอะ เจ๋งๆนี่ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือโคตรเจ๋งแล้วนะ ใครทะลุเป้านี่ใครแบบ commitment นี่โคตรเก่ง แต่ถ้าได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่แม่งโคตรเจ๋งแล้วอะ แต่ถ้าไม่วางอะเละ หนัก พัง ยับ <laughs> ไปนะ ข้อที่สาม โอ้โห ขึ้นป้ายเลยนะ ข้อสาม ขึ้นพร้อมกันไปเลย โอ้โห เอาเถอะ ฉันควรสอนในคอร์ส เธอ ฉันไม่ควรสอนฟรี ฉันไม่ควรสอนฟรีเลยสิ่งเนี้ย โอเคปะ ดิฉันไม่ควรสอนสิ่งนี้ทุกคนฟรีค่ะ